ไปสวดมนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวมือรุ่นจะเอาไหม ครับผมครับ ไอ้มื่อนี้ฮะ
กาฟิวคือเก่า
อ่าบ่มื่อนี้กาฟิวเอาเพลงก็แล้วแต่แล้วก็น้องอันนั้นเอาเพลงฮักล่าที่ผาแต้มต่อกันบ่บ่เต้นดอกเมื่อคืนนั้นมีความรู้สึกว่าน้องมันยังบ่ทันนี่อันนั้นปานใดมื้อนี้บ่ต้องเอาแดนเซอร์เต้นของอ้ายแล้วสคริปต์ตามเก่าครับ โอเคครับบ่ได้อาบน้ำเลยผมนอนกลับมาจากศาล กลับมาจากศาลมาหาโรงพยาบาลขอนแก่นบ่ายสองก็ สลบลงที่นอนมาตื่นอีกที่หนึ่งกะ ห้าโมง ก็เลยบ่อาบน้ำเลยนี่มาก็สิแต่งหน้าฉีฉีดสเปรย์แล้วก็สิแต่งหน้าเลยเอายางไม่อายเนี่ยต้อย ยางมัดผมอยู่ในช่องผ่ามัดหัวนี่ ให้ทีมงานใจกันร้อนสุขภาพมือแรงมาให้กำลังใจวันนี้นะครับมีไลฟ์สดของแอนอรดีนะ มีไลฟ์สดอรดีนะครับที่เพจแอนอรดีทุกคนอย่าลืมไปช่วยกดแชร์กดไลค์ติดตามผลงานคือผมอ่ะให้ทีมไลฟ์ไปไลฟ์ให้ทุกฟรีแต่พี่น้องก็ซอยสนับสนุน บ่ได้ให้เสียเงินหรอกครับให้กดแชร์ไปหลายๆให้แน่นะครับแล้วก็เข้ามาบึง คลิปจากเพจหลักนะครับเพจแอนอรดีนะครับหรือเพจแอนอรดีแฟนเพจก็ได้แต่ว่าคลิปเดียวนี้ก็สิลงแต่เพจแอนอรดีกำลังสินอนครับพี่บีใครซื้อบอสแคร์นะครับทักไปที่เพจแอดมินพี่บีได้นะครับบอสแคร์ นะครับช่วงนี้ ผู้ใดของขาดก็ทักไปที่แอดมินพี่บีบีได้นะครับ เอามาหมุดมาจะเข้าก็ได้บีบีหมุดมาจะเข้าก็ได้เพราะว่ามีหลายคนถามอยู่วันไหนจะขายบอสแคร์จริงๆขายทุกวันนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ยก็สามารถเข้าไปเพจ เพจแอดมินบีบีหรือว่าเพจแคร์ได้ช่องทางเดิมนั่นแหละที่เราเคยซื้อนะครับช่องทางเดิมที่เราเคยซื้อนะครับหรือเพจออร่าช็อปได้นะครับเพจบอสแคร์ก็ได้นะครับไปช่องทางเดิมที่เราเคยซื้อก็ขายทุกวันนะครับ ถึงบ่ได้ไลฟ์สดปักหมุดจึงไปนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ช่วงนี้ยาสีฟันนี่ขายดีมากเลยมีคนรับไปแบบยกลังเมื่อวันสองมือที่ผ่านมามีคนยกลังเอาไปแจกนะครับเอาไปแจก นะครับเพราะว่าเป็นยาสีฟันที่ใช้ดี มีอีกหลายคนที่คอมเมนต์ก็รอเลยครับถ้าไม่หยุด รอเลยถ้าบ่หยุดอันนี้มันไม่ใช่การขู่นะแต่ว่าเป็นการอยากให้ทุกคนเคารพในสิทธินะครับ เคารพในสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนความเป็นมนุษย์ของเฮาคือกันเฮาต้องแม่นว่าเฮาบ่เคารพนับถือกันเนี่ยเฮาก็อย่าไปทำลายเกิดว่าไปเฮ็ดให้ครอบครัวอื่นเขาแตกแยกเขามีปัญหาเนี่ย มันสิเป็นบาปเป็นกรรมกรรมมันมันทันตาเด้พี่น้องคนเฮาเฮ็ดอิหยังก็ได้จังซั่นไม่ต้องกังวลหรอกว่ากูทำชั่วคนนี้ทำชั่วแล้วกูต้องสาปส่งมึงกูต้องวิจารณ์มึงกูต้องทำลายมึง บ่ต้องเฮาเป็นคนนอกเฮาอยู่ห่างผลกรรมใครทำอะไรอ่ะเขาจะได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำเองอย่างเช่นผมทำไม่ดีอ่ะผมจะได้รับกรรมเอง กฎแห่งกรรมเลยครับพี่น้อง นะครับเสื้อกฎแห่งกรรม ทุกคนถึงผมทำไม่ดีหรือผมทำผิดหรือผมอะไรสุดท้ายรับผมเองจะทำเองโดยที่ เราผู้ติดตามเนี่ย แมนว่ามูเจ้าบอมาดามาอย่างสุดท้ายผมเป็นคนเหตุกรรมผมก็ต้องได้รับ ขอให้เราอยู่พื้นที่ของเราเราก็ติดตามผลงานการแสดงหรือช่วย นี่แหละสิ่งที่มันซอยได้คันว่าฮาอีลีเนี่ย อย่างเช่นคลิปแอนเนี่ยเพลงช่วยปั่นช่วยดันช่วยกัน TikTok ช่วยรี อ่านี่นี่นี่ผมปักหมุดให้แอดบีนะครับ ใครสนใจสั่งบอสแคร์กดลิงก์ที่ปักหมุด สนับสนุน อ่าค่านมลูกเนี่ยเด้อ ค่านมลูกของแอดมินบีบีปักหมุดให้แล้ว ลูกเราใหญ่แล้ว สนับสนุนแอดมินบีบีนะครับ ตัวแทนขายบอสแคร์นะครับ อันนี้บอแมน บอแมนอหยังก่อนบอแมนโปรเจกต์บทหนีเด้